สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องเบิร์ดคุง Channel นะครับวันนี้ก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับเบิร์ดใน LINE เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยนะครับ อ่ะโอเคครับเพื่อนๆหลังจากที่ เราทำคลิปสุ่มไปแล้วเนาะประมาณ เที่ยงนะครับนะผมก็ได้อัพคลิป ไว้เพื่อนๆดูเรียบร้อยแล้วนะใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปสุ่มนะครับก็สามารถไปดู อี พี ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะครับ อ่ะก็ จริงๆตอนในคลิปสุ่มอ่ะเพื่อนๆคือผมอ่ะ ยังไม่ได้ปิดนะครับนะคือ มันได้วัตถุดิบนะครับ เอส แค่ห้าอันนะคือผมจะเอาจี้ใหม่ไงนะครับแต่ผมไม่ได้สุ่มต่อนะเพราะว่าเพชรหมดนะก็ตอนนั้นอ่ะ เอส ห้าชิ้นนะครับได้ประมาณ อ่า หมื่นห้านะครับหมดไปประมาณ หมื่นห้าพัน เพชรนะเออก็ได้ เอส มาห้าชิ้นโดยที่ผมอ่ะไม่ได้เติมอะไรเลยนะ นะครับไม่ได้เติมร้านค้าลึกลับไม่ได้เติมแพ็คอะไรเลยนะครับก็คือใช้เพชรสุ่มล้วนๆเลยนะ แต่ก็ ปิดนะครับ เอาจริงๆก็ถือว่าปิดหนึ่งจี้แหละนะครับถ้าถ้าเราแบบว่าจะเอาแบบจี้ที่มันได้ เอส ห้าชิ้นนะ ส่วนคนที่จะทำแบบจี้ใหม่นะครับมันต้องหา เอส เพิ่มหนึ่งชิ้นไงแต่ผมอ่ะ ไม่ได้ทำเพิ่มนะครับเนื่องด้วยเพชรมันไม่พอนะครับแล้วก็ กลัวแบบว่า คลิปมันจะยาวด้วยนะครับก็เลยอ่ะโอเคสรุปให้เพื่อนๆเท่านี้พอนะครับ แล้วผมก็ได้ไปตามล่าหาเพชรนะครับมาสุ่มต่อนะ ก็ หา A บวกนะครับ อีกสองชิ้นเพื่อนๆก็คือหา S อีกหนึ่งชิ้นไง ใช้งบประมาณประมาณ เอ่อจริงๆมันไม่ถึง ห้าพัน นะครับนะจริงๆมันไม่ถึง ห้าพัน เลยแต่ผมอ่ะ อยากทำดาร์กด้วยไงนะครับมันประมาณ หมื่นแปดพัน นะครับเหลืออีกประมาณ สองพัน มั้ง เออ คือถ้าเราสุ่มครบ สองหมื่น อ่ะใช่ไหม <laughs> ถ้าเราสุ่มสุ่มครบ สองหมื่น เนี่ยมันจะได้ วัตถุดิบเปลี่ยนเป็นดาร์กฟรีเลยนะครับผมก็เลยจัดไปเลยนะครับ ถลุงเพชรเล่นนะครับเอาไปสุ่มแพ็คนู้นแพ็คนี้นะครับก็ได้ วัตถุดิบดาร์กมาพอดีนะครับก็เลยปิดเป็น จี้นี้มานะครับก็เป็นจี้ใหม่เนาะ เป็นดาร์กบอทดรอปโลซูเปอร์นะครับเอามาเล่นกับหุ่นนะจริงๆเซตหุ่นเนี่ย ผมยังไม่ได้แบบ คือผมยังไม่ได้สะใจกับเซตนี้นั้นเพื่อนนะ คือผมอะตั้งใจว่าจะทำถ้าหุ่นมาเลยหลังวันศุกร์นี้นะผมตั้งใจว่าจะทำหมวก จี้ลิงก์นะครับก็คือหมวกสกายแลนด์เนาะ คือรอหมวกสกายแลนด์ไม่ไหวนะครับก็เลยน่าจะทำจี้ลิงก์ให้นะครับ แล้วผมจะเอาเกาะลอยฟ้าหลุมดำออกนะครับใส่เป็นโดรนเวทมนต์แทนซึ่งมันจะครบกว่าเซตนี้อีกนะ ทำไมมองว่ามันครบกว่านะครับคือหนึ่ง ตอนนี้เซตนี้นะครับมันขาดขังคุกนะครับนะเออซึ่งเล่นยากมากๆนะถ้าแบบไม่มีขังคุกเพื่อนๆ คือปกติอะถ้ายังไม่มี อ่าจี้ใหม่นะครับก็คือบอทดรอปโลซูเปอร์เนี่ยนะครับผมจะใส่เป็น ซานต้ากระโดดนะครับ แล้วก็ใส่เป็นหมวกโล่ซูเปอร์นะ ซานต้ากระโดดเนี่ยเขาก็จะมีความสามารถในการกลับเมืองนะครับ แล้วก็ ยกเว้นค่าผ่านทาง แล้วก็ขังคุกนะครับ ส่วนจี้นี้นะครับมันจะมี drop นะอ่ามันจะมี drop แล้วก็มียกเว้นค่าผ่านทางนะครับ แล้วก็มีโล่นะ ซึ่งในเซตที่ผมเล่นเนี่ย มันไม่มีขังคุกนะครับ การที่เรามีขังคุกเข้ามาเนี่ยนะเพื่อนๆมันทำให้แบบโล่ของศัตรูหายเร็วมาก แล้วก็ทำให้เราอะโจมตีศัตรูได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะ ผมมองว่าไอเซตขังคุกน่าจะดีกว่านะครับ อ่ะแต่วันนี้ผมน่าจะ คือผมไม่มีจี้ลิงก์เอาง่ายๆเลยผมไม่มีจี้ลิงก์โดน โดนเวทมนต์อะผมมีนะ แต่ผมอะ คือมันจะเอามาใส่ตอนนี้ยังไม่ได้นะครับ คือมันต้องมีหมวกสกายเรียนมาก่อนนะ ถึงจะเอา เกาะลอยฟ้าหลุมดำออกได้นะครับ คือถ้าเอา หมวกสกายเรียนมาปุ๊บเนี่ย ผมเอาเกาะลอยฟ้าหลุมดำออกแล้วใส่เป็นโดนเวทมนต์แทนเนี่ย คือมันจะ full set กว่านี้อีกนะ เดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูอีกทีนึงนะครับ ถ้าสมมุติว่าวันศุกร์นี้นะครับหุ่นมาเลหลังผมก็จะ ทำหมวกให้น้องนะครับ แล้วก็ จะมารีวิวอีกรอบนึงพร้อมจี้นี้นะ เดี๋ยววันนี้เรามารีวิวให้ดูก่อนนะครับ แค่นี้มันก็เก่งแล้วอ่ะเพื่อนๆแค่เซตเนี้ย จริงๆเพื่อนๆจะเปลี่ยนเป็นหมวกอื่นก็ได้นะครับนะ จะเปลี่ยนเป็นหมวกขังคุกก็ได้แต่ผมไม่ได้ทำหมวกขังคุกไว้นะ อืมจริงๆเซตนี้ก็โอเคนะครับ ถ้ามีหมวกขังคุกนะ เออ เออลืมบอกไปนะครับ ใครที่มีหมวกขังคุกอ่ะ ก็ก็ดีเหมือนกันนะครับ อ่ะก็ดีเหมือนกันนะครับ ใช้แทนได้นะครับ แต่เซตนี้ผมไม่มีกันวิกนะครับ ผมก็เลยใส่เป็นหมวกระเบิดมาแทนนะ เออผมผมรีออฟกันวิกไม่ได้ว่ะเพื่อนรีออฟกันวิกเจ็ดสิบไม่ได้เลยนะ ก็เลยแบบใส่เป็นหมวกระเบิดมาแทน อย่างน้อยๆก็น่าจะแบบ ทาสีเมืองเขาไม่เข้าวิกอะไรอย่างนี้นะครับ เนาะก็เลยใส่เป็นหมวกระเบิดมาแทนนะครับ ใครจะใส่เป็นหมวกกักขังก็ได้นะ แต่ต้องมีออฟกันบิ๊กนะครับเซตนี้นะ หรือว่าจะใส่เป็นหมวกหุ่นไล่กา หรือว่า เป็นหมวกดิชชาร์จหมวกเสาแตกอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับเนาะมันแล้วแต่ความถนัดของเพื่อนๆเลยเนาะ อ่ะโอเคนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวเป็นจี้ใหม่นะครับ ก็คือ อ่าบอทดรอปโลซูเปอร์นะครับ ซึ่งผมจะเอามารีวิวแค่กับ อ่าน้องหุ่นอย่างเดียวเลยนะ คือตัวอื่นยังไม่ได้คิดไว้เลยเพื่อนๆว่าจะเอาไปเล่นกับตัวไหนนะ วันนี้เดี๋ยวจะมารีวิวกับหุ่นอย่างเดียวเลยนะครับ เนาะซึ่งผมก็เล่นเป็นเซตนี้นะเพื่อนนะ ใครที่อยากลองเอาไปเล่นดูนะครับ ก็ลองดูได้นะ คือผมชอบความสามารถของจี้นี้มาก คือมันเป็นความสามารถที่จำเป็น แล้วก็ความสามารถที่เก่งมากในหนึ่งจี้อ่ะ มีโล่ มียกเว้นค่าผ่านทาง แล้วก็มี drop อะไรมันจะดีขนาดนี้เพื่อนๆ ดีนะ เผลอๆอาจจะเป็นจี้ที่ติด meta รอตัวละครที่กำลังจะเข้าก็ได้นะครับนะ ผมก็แนะนำให้ทำจี้นี้ก่อนแล้วกันนะ เออ ก็ ก็ลองดูนะครับ ลองดูรีวิวก่อนก็ได้นะครับนะ ค่อยตัดสินใจทำนะครับ มา โอเคนะครับ จริง อ่า ผมเอาไปลงลีกมาแล้วนะ เซตนี้นะครับ ก็ เล่นได้ สี่เกมนะครับ พอดีทำงานอยู่นะ เออ ว่างๆก็เลยเอาไปลงลีกเล่นนะครับ ได้ สี่เกมนะครับ ก็แพ้ไปหนึ่งนะ เออ ก็ได้ สี่วินมานะครับ หมดเวลาพอดีเลิกงานนะครับเพื่อนๆนะ เออ ก็ ก็เก่งนะ ในลีกเจอแต่โค เจอแต่เดทนะครับ ก็ถือว่าท้าทายดี อ่ะ โอเคครับ วันนี้เดี๋ยวมารีวิวด่าน หาดอสูรให้ดูนะครับ อ่ะ เกมแรกนะครับ มาดูกันนะว่าเราจะเจอกับตัวอะไรนะครับ อ่า เจอกับเดท คือเหมือนเล่นในลีกเลยนะครับ ตอนนี้เหมือนเดทกลับมาอาละวาดว่ะเพื่อน เออ เหมือนเดทกลับมาอาละวาดนะ ผมแพ้ไปหลายเกมเลยนะ คือทำไมถึงแพ้ ก็ ด้วยความที่ เดท อีตัวเดทขาวเนี่ยนะครับ มีป้องกันการขโมยมาเบิ้ลสามครั้งอ่ะ คือแบบเก่งมาก แล้วลีกอ่ะมันเป็นด่าน reset เว้ย มันเป็นด่านครัวเวทมนต์ แล้วมันสามารถ reset skill ได้ มันก็ reset ฉ่ำเลยนะครับ โดนป้องกันการขโมยมาเบิ้ลแบบขโมยไม่ได้เลยเพื่อนๆ เออ ผมแบบ หัวร้อนมากๆ เจอเดทขาวอ่ะนะ มาเกมนี้นะครับ เรามาดูกันว่าเราจะสามารถเอาชนะเขาได้ไหมนะ ผมได้เล่นเป็นคนที่สองนะเกมนี้นะ อ่ะ โอเคครับ เขาไม่มีโล่นะ เหมือนโล่เขาไม่ติดนะครับเพื่อนๆ นี่ไง โดนระเบิดผมไปนะ อ่ะ โอเคครับ ไปไหนดีล่ะที่เนี่ย อ่ะ ผมจะมาตรงนี้แล้วกันนะ ดูว่า ก่อนลอยฟ้ามันจะติดหรือเปล่านะครับ อืม ผมจะกลับมาโจมตีเขานะ ดูว่าดรอปมันจะออกไหมนะ นี่ไง นี่แหละคือความสามารถของ ของจี้ เอ่อ บอทดรอปโลซูเปอร์นะครับนะ ก็คือ drop นี่ออกแล้วนะ คือเก่งเลยนะครับ เนี่ยมันจะเพิ่มโอกาสให้เราโจมตีศัตรูได้เลยนะ ในหนึ่ง คือเรายังไม่ได้ทอยเลยนะเนี่ยเพื่อนๆ เห็นปะ คือผมอะเคลื่อนย้ายเริ่ม turn เสร็จปุ๊บ drop ออกนะครับ เราสามารถย้ายไปโจมตีศัตรูได้เลยแบบนี้เลย นะ แล้วถ้าศัตรูไม่ติดโล่ไม่ติดอะไรนี่ก็คือแบบ โดนอะ อ้าว เนี่ยมันมีป้องกันการขโมยมาเบิ้ลสามครั้งนี่แหละอีตัวเนี่ย น่ารำคาญมากเพื่อนๆ อื้อหือ ไม่โดนอีก นี่ไง มึงโดน อ่ะ โอเคครับ ก็ชนะเป็นที่เรียบร้อยนะ เมื่อกี้ก็คือโล่ออกนะ drop ก็ออกดีอยู่นะครับ เหลือยกเว้นค่าพันทางเนาะ เดี๋ยวเรา ถ้าไปเจอตัวที่แบบ เอ่อ พวกอัญเชิญทั้งหลายนะครับ นักอัญเชิญผมก็จะลองแบบให้เขาเชิญดูนะครับ อ่ะ มาดูว่าเราจะยกเว้นค่าผ่านทางไหมนะครับ อ่า เกมนี้ก็มาเจอกับพระอภัยมณีครับเพื่อนๆ อ่ะ เราได้เล่นเป็นคนที่สองอีกแล้ว โอ้ full set อยู่เหมือนกันนะครับนะ เขาน่าจะเลือก skill สองป่ะ อืม เลือก skill หนึ่ง จริงๆ skill สองมันน่าจะสำคัญกว่าหรือเปล่าวะพระอภัยมณี เหมือน skill สองมันยกเว้นไหมเพื่อน เมื่อตกพื้นที่ของฝ่ายตรงข้าม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จ่ายค่าพันทางแล้วทาสี อ๋อ ทาสี ก็ ก็ดีนะ ถ้าเราดูโดนดูดโดนอะไรก็น่าจะแบบทาสีอะไรเงี้ย นะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเกมนี้ drop มันจะออกอีกหรือเปล่านะ อืม มาตรงนี้แล้วกัน drop ไหม อ้าว ไม่ drop ว่ะ โอเคครับ ไม่เป็นไร แต่โล่ติดดีมากเลยนะ ชาร์จสองขั้นแล้วนะเพื่อนๆ ไปไหนดีอะ อ่ะ ไปตรงนี้แหละ ขโมยเงินไปก่อนหนึ่งที อ้าว ยกเว้นค่าบันทางนะครับ เมื่อกี้ อ่า โอเค ยกเว้นก็ออกดีอยู่นะ อืม ผมเอาไว้ตรงนี้แล้วกัน อุ้ย เอาไว้ไม่ได้นี่หว่า ผมจะทอยผ่านเขาไม่ได้นะครับ เพราะว่า เขามี ส่งไปยังเกาะล้างนะ เห็นปะ พอยกเว้นค่าผ่านทางเสร็จนะครับ มันก็จะย้ายไปยังพื้นที่ที่ใกล้ที่สุดภายในแถวนะครับ แบบนี้เลย อืม ถ้ามีขังคุกเนี่ย จะโดนนะแบบนี้เพื่อนๆ ถ้ามีขังคุกคือโดนเลยนะ คือผมแบบ ย้ายไปยังตำแหน่งที่ที่ยืนเนี่ย ขังคุกมันสามารถขังได้ แบบไม่จำเป็นต้องเป็นแลนด์มาร์กอะ มันก็ขังได้แล้วนะ เนี่ย คือข้อข้อดีของ skill ขังคุกนะ ถ้าใส่เป็นหมวกกักขังมา รอบนี้ถ้าหมวกกักขังมาเนี่ยผมจะทำเลยนะครับ dark แต่ว่ายังไม่เห็นมาเลย ซึ่งแบบตอนที่เขามาคนแบบไม่หากันนะเพื่อนนะ แต่ตอนนี้คืออยากได้มากๆนะครับ เมื่อไหร่จะกลับมาอีก หมวกในประเทศผมก็ยังไม่มีนะ หมวกขังคุกผมก็ยังไม่มีนะครับ ถ้ากลับมาอีกอยากทำมากๆ จะทำเลยแหละ จะทำเป็นเวอร์ชัน dark ด้วย เออ จะเอามาเล่นกับฮุนนี่แหละ ผมรู้สึกว่าฮุนน่าจะ เป็นตัวที่แบบว่า work สุดแล้วใน meta นี้นะครับ มีทั้งการอัญเชิญ การขโมย marble มีพื้นที่อ่ะ แล้วก็มีโจมตีอ่ะ แบบเป็นตัวละครที่แบบครบ ครบจบมากนะ ไม่ตัดสินใจไม่ผิดจริงๆนะครับ ที่ผมทำหุ่นนะครับเพื่อนๆอ่ะ เกมนี้ก็มาเจอกับนักอัญเชิญแล้วนะครับ พ่อหนุ่มโครนะครับ เป็นโคร่าง อ่า ร่างเดิมนะครับนะ เป็นตำนานโคนะ มาพร้อมกับ ผีเสื้อของเขานะครับ พ่อหนุ่มโคของเรานะ อ่ะ โอเคครับ เกมนี้เราก็ได้เล่นเป็นคนแรกนะ มาท้าทายอำนาจกันหน่อยนะครับ ได้เล่นเป็นคนแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาลองโดนเขาอัญเชิญดูนะครับ ว่ายกเว้นเราจะติดดีไหมนะครับ สาเหตุที่ต้องพกยกเว้นก็เพราะนี่แหละนะครับ ตัวละคร เพราะตัวละครโคนี่แหละเพื่อนๆ ขอให้ได้การ์ดร้อยเถอะ เออ อย่างน้อยก็รอดตายไปหนึ่งขั้นนะครับ ไม่โดน ถ้าเราโดนขังฟองนะ อืม นี่ อย่างน้อยก็กันไปข้างหน้าก่อนนะ ให้มันถอยถอยหลังไป อ่ะ มาดูครับ ผมว่าเราโดนอัญเชิญแน่ เพราะว่าผมไม่ชาร์จโล่เลยนะ โล่ผมไม่ชาร์จเลยเพื่อนๆ อือหือ ไม่โดนนะ ไม่โดนอัญเชิญแล้วก็ไม่เดินขโมยมาเบิลด้วยนะครับ เพราะว่า เรามีป้องกันอัญเชิญเว้ย แล้วเราก็มีป้องกันการขโมยมาเบิล อ่ะ เดี๋ยวเขาจะกลับไปผีเสื้อแล้วมั้งรู้สึก ชืบ อ่ะ พื้นที่เรามาครับ อ่ะ รอบนี้ไม่รอดครับ โดนป้องกันการขโมยมาเบิล อ่ะ ยกเว้นออกครับ นี่ไง เห็นปะ ยกเว้นเราติดนะครับ เขาจะไปไหน โดนขโมยมาเบิลนะครับน้อง ใช้การ์ดไปดิ เออ อ้าว ไม่โดนขังฟองครับผม นี่ไงโดนขโมยมาเบิลอีกหนึ่งรอบมึง เคลื่อนย้ายดีนัก เอาไงต่อ เขาก็มียกเว้นครับจากบอร์ดกับดักเพชรนะ คอยสามเหรอ มึงอัญเชิญไม่ได้ปะ อ๋อได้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  ไม่เป็นไรครับ เรากู้ไปก่อนครับน้องๆ เดี๋ยวเราโจมตีคืนครับ อ้าวเหี้ย แล้วมีผีเสื้อตั้งแต่ตอนไหน โอ้โห ผมมองไม่เห็นผีเสื้อมันแบบเพื่อน โอ้โห โดนเลย ถ้าไม่โดนผีเสื้อเมื่อกี้ก็คือเรารอดอยู่นะ ไม่งั้นถ้าพื้นที่เราออกตอน ก็ไม่ได้ เพราะว่ามันอัญเชิญมาแล้วพื้นที่เราหายนะ แล้วทีนี้มันแลกเปลี่ยนผีเสื้อเราก็เออ เซ็งเลย อ่ะ โอเคครับ ก็ <laughs> ไม่เป็นไรครับ ถือว่าสกิ เอ่อ ถือว่ารีวิว skill ของจี้ละกันนะ เมื่อกี้ถามว่ายกเว้นมันออกไหม ยกเว้นมันก็ออกดีนะ อืม แต่ drop นี้ไม่ค่อยเห็นหรอก เพราะว่าบางทีนะครับ ผมก็ เอ่อ skill เคลื่อนย้ายเริ่ม turn ผมไม่ติดนะครับ เคลื่อนย้ายแม่เหล็กอะ เพราะว่าโดนป้องกันโดย rune นะ อ่ะ เกมนี้นะครับ ก็มาเจอกับ ยอมลานะครับ จักรพรรดิยอมลาเพื่อนๆ เป็นตัวละครขโมยมาเบิ้ลอีกแล้วนะ แล้วก็ ความสามารถของ เงานะครับ มา มาดูกันโห จี้เขาก็โหดเอาเรื่องอยู่นะ มีจี้ในอีเวนต์ด้วยนะครับ ก็คือจี้นี้นะ ดาร์กจรวดต้องคำสาป มา แต่เราได้เล่นเป็นคนที่สองครับ เราอย่าไปกลัว นี่โดนระเบิดกูเป็นไง เราอย่าไปกลัวครับ เอาไงดี นี่ นี่ โดนไหมล่ะมึง drop ออกครับ กู drop มานี่เลย ซึมเขาให้ เป็นไงล่ะ ใช้การ์ดไปเลย ดูดครับ ไม่มี โอ้โห กับเงา อือหือ กับเงาเหรอพ่อหนุ่ม ได้เลย เราจะตามไปจองร้านจอมผานนายเอง ไม่มีเงาให้กลับแล้วนะรอบนี้นะ นี่ อ้าว ป้องกันการขโมยมาเบิ้ลออกด้วย มันกี่เปอร์เซ็นต์มาเนี่ย โอ้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ โอเค แต่โล่ผมไม่ชาร์จเลย เรียบร้อยไหม เรียบร้อยครับ อืม อ่ะ เกมนี้นะครับ ก็ drop ก็ออกอยู่นะ แต่โล่ไม่ชาร์จนะครับเพื่อนๆ รอบนี้นะ คือได้ทอยบ่อยนะ แต่ว่าโล่ไม่ออกเลยนะครับ อ่ะ ลองดูอีกเกมซิ ก็ หวังว่าคลิปนี้นะครับเพื่อนๆจะเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆนะครับ ในการประกอบการตัดสินใจที่จะทำอีเวนต์ด้วยนะ อืม ก็ ก็ดูผมเล่นนะครับ ดูความสามารถของจี้แล้วกันนะครับ ว่ามันออกหรือเปล่า ส่วนชนะแพ้ก็ ก็ ก็เรื่องของมันเนาะ ก็ช่างเกมมันเถอะนะครับ เกมไหนไม่อวยก็แพ้อยู่แล้วนะ ไม่มีอะไรมาก เกมนี้ไม่ ไม่ชนะก็แพ้นะครับ ต่อให้คนเก่งแค่ไหน แต่เกมไม่อวยก็แพ้เพื่อนๆนะ อ่ะ เกมนี้นะครับ ก็มาเจอกับเซซินนะ ก็ได้เล่นเป็นคนแรกด้วยครับเพื่อนๆ มาดูกันนะว่า drop มันจะออกอีกหรือเปล่า อ้าว ออกครับผม นี่ drop มาเลย อ้าว โดนระเบิดซะงั้น ไม่เป็นไรครับ แต่โล่ไม่ชาร์จเลย ชาร์จหน่อยเพื่อน กูรีวิวจี้มึงอยู่นะ ไม่คิดจะชาร์จโล่ให้กูหน่อย เขาจะไม่ทำกันนะ ถ้าไม่ออกเนี่ย เขาจะไม่ทำจี้กันนะ ถ้าจะไม่ออกเนี่ย เออ ชาร์จแล้วเพื่อนๆ โอ้ กว่าจะชาร์จให้นะ ชาร์จขั้นเดียวนะ ถ้ามึงเจอโคเนี่ยโดนแน่นะครับ ไปเก็บดาบก็โดนนั่นน่ะหนู กลับไหม กลับไปเก็บดาบก็โดนนะ โอ้โห เล่นกันแบบนี้เลย นี่ไง ยกเว้นข้ามทางออกครับ เป็นไงล่ะ เล่นยกพื้นที่พี่เขาเลย เดี๋ยวหนูจะโดนนะ มันจะโดนลงโทษนะ โอ้เกมนี้คุ้มเลยนะครับ ยกเว้นค่าบันทางแล้วก็ drop ออกให้ชมนะครับ รวมถึงโล่ด้วยเพื่อนๆ ไป ผมจะพาไปโจมตีแม่นางเซซินกันนะ อ้าว อ๋อ ผมโดน โอ้ จะรั่ว โดนอันนี้อ่ะเพื่อนๆ อ่า ผนึกการเคลื่อนย้ายก็คือไม่สามารถวาร์ปได้ว่ะ โอ้โห แบบนี้ drop ไม่ได้แล้วนะครับ ไม่เป็นไรครับ เฮ้ย drop ได้ว่ะ คือถ้า drop ปุ๊บมันก็จะอันนี้เลยใช่ไหม ไม่เอาครับ เอาลองดู เนี่ย drop ได้แต่ว่าแต่ตัวเราจะไม่ไปนะ โอเคครับ ไม่เป็นไรนะ นี่ขโมยเงินครับ อ่า โดนใช้การ์ดไป นี่เป็นไงล่ะ ผมวิกให้ดูเลย อ้าว ไม่ได้ แม่งเรียนพุทธ โดนระเบิดอีกกู อื้อหือ เป็นไงระดาบไม่ออกละสิไม่หนู อ่ะเบิ้ลสองไปก่อนอ่ะไม่ออกครับออกสี่นะ ขึ้นจะเริ่ม turn แล้วกูก็ไม่ติดเลยนะครับ อ่ะดูดมาก่อนนะครับมีหมวกไหม เอาหนูไม่มีหมวกเหรอหนูโดนนะแบบนี้ หนูไม่มีหมวกหนูก็โดนนะ โอเคครับคลิปนี้ เอ่อเกมนี้ผมน่าจะคุ้มนะกับการรีวิวจี้นี้นะครับออกทุกอย่างเลยนะครับ อ่ะอีกสักหนึ่งเกมเมื่อไหร่จะเจอตัวโหดๆนะ โหเอลลินนะครับ ก็ เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ผมชื่นชอบมากนะครับคือตัวไหนที่เป็นตัวละครที่จัดโอลิมปิกเนี่ยผมชอบจังไม่รู้เป็นไรนะชอบนะครับคือถ้ามาก็คือจะทำทุกตัวอยู่แล้ว เพื่อนๆอ่าโล่ชาร์จนะครับ อ่ะโล่มาก่อนใครเพื่อนเลยนะครับดอกออกไหมดอกนี้ เออแบบนี้เลยพี่ชอบ อ้าวแล้วกูโดนระเบิดอีกนะ ขอโล่สองขั้นได้ไหมน้อง ขอโล่สองขั้นได้ไหม อ่ะยกเมืองกันมันก่อนนะครับ โอ้ย เน็ต ไม่นะ คือผมกำลังลงลีกอยู่เพื่อน อ้าว ออกเกมเฉย คืออะไรอ่ะ เฮ้ย คืออะไร โหอะไรวะ อีหยังวะ เล่นอยู่ดีๆแม่งเกมแบบโอ้โหเด้งออกอ่ะเพื่อนๆเพื่อนๆเห็นไหม เห็นเหมือนผมเห็นไหม โหกูจะรั่ว อ่ะนะครับเกมนี้ก็มาเจอกับพ่อหนุ่มกรนะ ดูซิว่า โอ้ยแต่กรมันเป็นตัวละครเก่าแล้วอะ เอ้ยน่าจะเป็นผู้เล่นใหม่เพื่อนๆนะครับน่าจะได้แพ็คฮีโร่ตำนานนะครับ จาก เว็บอีเวนต์ มานะครับมาดูกันว่าเราจะสู้กรได้หรือเปล่า อือหือ อ้าวโดนเนียเทศไปแล้วครับ นี่เป็นไงโดนระเบิด อ่าโอเคครับ ขึ้นจะเริ่มเทิร์นติดนะ drop ก็ออกมา drop มานี่เลย จริงๆผม drop ไปพื้นที่ก็ได้นะเมื่อกี้นะ อืม อืม มีหมวกเว้ย ยังไง
There's no way I can save me.
นี่
I really wanna try, but nothing gonna make me to feel myself alive. 'Cause it's easy to be a victim.
ใช้การ์ดไปก่อน อ่ะ โอเคครับ ดูด เอาไม่โดน
I don't wanna play your games, you got me no night. Don't need my broken heart, don't get in my mind.
ไป กลับไปขโมยมาเบิลอีกรอบ
Toxic, sweetly poison sweet like toxic, toxic, no chance to rebound. I wanna run, but you keep me
โอเคครับ เรียบร้อยนะ อ่ะ ก็ประมาณนี้ละกันครับเพื่อนๆ เดี๋ยว เดี๋ยวรอแบบหุ่นมันกลับมาเลยหลังแล้วผมทำหมวกสกายเรียนก่อนนะ ทำจี้ลิงก์มันก่อนนะครับ ผมค่อยจะกลับมารีวิวอีกรอบหนึ่งนะ ผมคิดว่าเซตนี้นะ ยังไม่ได้เป็นเซตที่ผมพอใจนะ คือผมอยากได้เป็นหมวกกักขัง ไม่ก็เป็นหมวกสกายแลนมา ผมจะใส่เป็นโดนเวทมนต์แทนก่อลอยฟ้าหลุมดำนะครับ ตัวนั้นน่าจะแบบ น่าจะฟูจี้กว่านี้อีกนะครับ ฟูลเซตกว่านี้นะ อืม เซตนี้ผมยังไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ แต่ว่าถามว่าเก่งไหมก็เก่งนะครับ คือทำให้แบบหุ่นเนี่ยสามารถจัดเซตได้ง่ายมากยิ่งขึ้นเลยนะครับ มีเมจี้นี้นะครับ คือบอทดรอปโลซูเปอร์นะครับ recommend เลย แนะนำเลยเพื่อนๆคนไหนที่กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะเอาจี้ไหนนะครับ ผมมองว่าจี้เนี้ยเป็นจี้ที่น่าจะเล่นได้ยาวๆเลยนะครับ แล้วก็ความสามารถของจี้นี้มันดีทั้งสามความสามารถเลย และเป็นความสามารถของ meta นี้ด้วยนะครับ ยกเว้น drop แล้วก็มีโล่ด้วยนะครับ ถือว่าเป็นจี้ที่เก่งเลยนะ ลองดูครับเพื่อนๆ ใครที่ปิดไปเท่าไหร่นะครับ คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ แล้วก็จี้ชิ้นนี้ทำแล้วเอาไปเล่นกับตัวอะไรได้บ้างเนี่ย สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ คือตอนนี้ผมคิดออกอยู่ตัวเดียวก็คือหุ่นนะ เออ ยังไม่รู้เลยว่าจะเอาไปเล่นกับตัวไหนอีกนะครับเพื่อนๆ อ่ะ โอเค สำหรับวันนี้ก็น่าจะฝากไว้แค่นี้แหละนะครับเพื่อนๆ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมเนาะ ใครที่เข้ามาดูจนจบคลิปนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะครับ อ่ะ สำหรับวันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ รักเพื่อนๆทุกคนเหมือนเดิมนะครับ